นี่สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้เราอยู่ที่ไหน เมืองทอง
อยู่ที่เมืองทองธานี
นี่อยู่ที่คอสโมบาซ่านี่โอ้โหห้างเนี่ยห้างใหญ่มาก
นี่นี่มีป้าย
นี่นะคอสโมบาซ่า
ตอนนี้ไงเขาบอกว่าเขาอะไรนะมีลดราคา
วันนี้มี โอ้โหมีอะไรเนี่ย
เขามีลดราคา Outlet Square
Outlet แถวนี้เป็นย่าน Outlet เลยนะ
เป็นย่าน Outlet ก็คือเป็นแหล่งรวมของ
พูดถึงนี่ นี่ฝั่งนู้นก็มีแต่นั่นน่ะ
หลายๆยี่ห้ออ่ะเออ
เห็นไหม Outlet นี่ Outlet ตรงนู้นก็มี Nike Outlet
ใช่
ใช่ไหมอันเนี้ยตรงเนี้ยเป็น Cosmo Walk เนี่ย
คือตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า Outlet แบบ Outlet Square ก็คือเป็นรวม
เป็นสินค้า
รวมสินค้าหลายๆยี่ห้อ
หลายยี่ห้อที่เป็นจากโรงงานเลย
จากโรงงานโดยตรงประมาณนี้แล้วก็นี่ไง
นะเนี่ย Adidas
นี่อะไรเออนี่โอนี่นี่มีตามนี้นะ
ใช่ไหม เยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่พวกอุปกรณ์กีฬาเนาะนี่พูม่า
แล้วก็นี่พวกอุปกรณ์กีฬา อาดิดาส
โหรองเท้า
มีจริงๆมีเก็บทุกยี่ห้อเลยนะ ครบเลยนะ
ใช่ใช่
อ่า
อ่ะไปนี่นี่นี่
แล้วก็เดี๋ยวไปเดินดู
นี่เนี่ยที่จะเห็นอยู่เนี้ยไป มีรีวายด้วยเนี่ย
ใช่มีรีไวด้วย
รีวาย Outlet นะ
นี่นี่เราต้องสแกนก่อนนะ เข้า
อันนี้เราเข้ามาแล้วเข้ามาจากประตูนู้นแล้ว
เราเข้ามาแล้ว
อันนี้ฝั่งนี้
ตรวจอุณหภูมิด้วย
นี่นี่ ใครอยากได้รีวายนี่เห็นไหม
ไปดูข้างหน้า เขาเปิดกี่โมงอ่ะ
ฮะ อันนี้เรามาเช้าหน่อยมีกำลังตั้งตลาดนัดกันอยู่เลย
เรามาเช้ามากเพราะว่า เอ๊ะเขามีตลาดนัดมันตลาดนัดที่จะมีทุกวัน
อ่าทุกเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนกับสิ้นเดือนค่ะ
เขาเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนกับสิ้นเดือน
ก็คืออาทิตย์หน้าก็มี
อืม
เพราะอันนี้มัน
อ๋ออ๋อ
อืม
เป็นสิ้นเดือนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเป็น
อ๋อก็คือชนปลายเดือนกับต้นเดือน
ใช่
เนี่ยใครใครมาช็อปก็จอดจอดรถที่นี่ได้คอสโม
ทีนี้มีที่จอดรถนี่คือให้จอดรถที่
ข้างในนี้เลย
ใช่
อ่า
ค่ะ
มีที่จอดรถเป็นร้อยคันเลย
ค่ะที่จอดเยอะค่ะ
เป็นเป็นจะพันคันเลยมั้ง จอดสบายสบาย
แล้วแล้วแบบที่อ่าเอาเด็กนี่เขาเปิดประมาณกี่โมงค่ะเอาเด็กเปิด
ใช่สิบโมงสิบโมงครึ่งค่ะ
เอาเด็กเปิดประมาณสิบโมงสิบโมงครึ่ง
นี่ นี่เขาเรียกรีวาย Outlet นี่
เลิกไม่เป็นไรเดินมาเร็วมาเร็วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเล่นก่อนแล้ว
นี่เขาซื้อหนึ่งแถมสองเลยนะจะบอกให้
นี่เขาจัดถึงที่เอ็ดมีนานะจ๊ะ
เออซื้อหนึ่งแถมสองนี่
เออนี่แค่หกวันเลยนะต้องรีบมาช็อปเลยนะเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยหกวันปกติรีวายเขาจะไม่ค่อยจัดรายการเยอะนะ รีวายนี่แบบว่าอะไรนะคลาสสิกเนาะเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่
ยีนคลาสสิกมาก
นี่ก็มีรองเท้ายี่ห้ออะไรไม่รู้นี่
มีของยี่ห้ออะไรอ่ะ
เนี่ยบุ๊กบุ๊กอันนี้บุ๊ก
อ๋อบลู อ๋อ อุ้ยแน่อะ
นี่ข้างในนะ shop ข้างในเยอะแยะเลย
คือตอนนี้เราจะพาเดินดูข้างนอกก่อนนะ
เนี่ย
เดินดูหน้าร้านก่อน
ทั้งทั้งแถบเลยเนี่ยทั้งแถบเลยเนี่ย
อ่ะ
นี่มีคอนอะไร Timberland Timberland นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เดินป่า
Timberland นี่เขาจะเป็นรองเท้าเดินป่าไปดูดิ
นะจะเป็นอุปกรณ์เดินป่ากระเป๋าอะไรเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
เขาจะเป็นรองเท้าแบบรองเท้าหนังอย่างดีอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ ของอเมริกานะเนี่ย
นี่มันเป็นทรงคลาสสิกนะตั้งแต่สมัยแบบว่า เนาะนานมากเออ
เออบูเบอรีนเลยใช่ไหม แล้วก็มี Converse นี่อันนี้ Converse Converse All Star ทางใครทางมัน นี่เขาบอกโหลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย โอ้โหเยอะเยอะแยะ แล้วมีรับบัตรเครดิตด้วยนะรับรับหมดเลยเนี่ย
รับหมดทุกทุกยี่ห้อ
วีซ่าใช่ นี่นี่
อุ้ยนี่นี่นี่โอ้โหรถเยอะ
นี่ Converse ลดเยอะแยะเลย
อุ้ยเท่อะ
หืม
นี่เราแอบส่องรองเท้าเขาแล้วเนี่ย
เออเขายังไม่เปิดไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะ แอบส่องรองเท้า อันนี้ยี่ห้ออะไร
อะไรเนี่ย
เอซิสใช่ไหม
เอซิส Oasis เหรอ
อ่ะเอซิส
Oasis Factory Outlet นี่
เอซิสเฉยๆ
อ๋อ Asics เหรอ แต่รองเท้าก็สวยอ๋อนี่ไออ๋อสัญลักษณ์อย่างนี้เหรอ
สัญลักษณ์ตัว เอ ที่เป็นแบบ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ขีดๆอ่ะเออ เอ
เห็นคนใส่เยอะนะ
อ้าวก็เป็นอุปกรณ์กีฬาเลยนะ
อ๋อไม่ไม่รู้นะว่าเป็นยี่ห้อนี้เนี่ยไอเนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์อย่างเงี้ยเนี่ยตาอย่างเงี้ย ตาที่ค่อยๆอ่อนๆ
ตาค่อยๆ
เออเออเพิ่งรู้นะว่าเนี้ยเป็นของ Asics วัยรุ่น ใส่เยอะนะ
A S I C S วัยรุ่นใส่
นี่ ไล่ไปเรื่อยๆนี้เขาก็มีตลาดนัดเขาก็จัดร้านกันอยู่
โอ้ยอันนี้ที่ซื้อชั้นในผู้หญิงด้วย
อ๋อมีด้วย outlet อะไรเนี่ยนี่น้องอะไรใบเตยเหรอ
น้องใบเฟิร์น นี่เก็บกี่โมงคะ
ใบเฟิร์น
ไม่นี่เขาบอกสี่พันแถมสี่พัน
โอ้โห นี่อะไรเป็นซาบีน่าใช่ไหม
ซาบีน่า
ซาบีน่าอ๋อ outlet ด้วย โอ้ซาบีน่ามีชุดว่ายน้ำด้วยไหมเหรอซาบีน่า
มีมีชุดว่ายน้ำชุดชั้นในแล้วก็นั่นแหละออกของผู้หญิงอ่ะ
แล้วนี่อะไรอีกอะไรชิค
ก็ของเด็ก
ชิคเคอร์ชิคเชอร์
Skechers ใช่ไหม Skechers
โอ้เยอะนะเนี่ย เนี่ยโหนี่ใหญ่นะ
ร้านใหญ่อ่ะ
เออร้านใหญ่ร้านใหญ่ นี่นะส่วนใหญ่เขาจะเปิดสิบโมงนะ
ใช่เขาบอกเขาเปิดสิบโมง
เนี่ยรถรถส่วนใหญ่ลดหมดเลยช่วงนี้
ไม่ที่นี่มันเป็น outlet อยู่แล้วไง
อ๋อ outlet มันลดจาก
เป็น outlet มันก็คือจะลดราคาพิเศษจากร้านปกติ
จากร้านปกติหรือจากที่ในห้างใช่ไหม
อ่าเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นแบบว่า outlet โดยตรงสินค้าจากโรงงานโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่บอดี้โกฟโอ้โหบอดี้โกฟนี่ดังนะ
บอดี้โกลฟโอ้ยบอดี้โกลฟนี่นานมากเลยนะ
โอ้ตรงนี้เย็นสบายนะเนี่ยจอดรถที่เนี่ยแล้วข้างในมีร้านอาหารด้วยนะข้างในมีร้านอาหารเหมือนเป็นห้าง
มีข้างในมีร้านอาหารมีทั้งฟู้ดแล้วก็มีจะเป็นร้านอาหารเป็นยี่ห้อด้วย
แล้วแล้วเขาที่ที่จอดรถเขาถูกนะเขาคิดเขาคิดสามชั่วโมงแรกรู้สึกจะฟรีนะ
เอาจริงเหรอ
เออสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงแล้วก็
อันนี้ไม่แน่ใจ
ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงยี่สิบบาทเองไง
อ๋อ
บางทีจอดกินข้าวเนี่ยจ่ายแค่ยี่สิบบาทนะ
ไม่ถูกจัง
ถือว่าถูกนะ
เอาแต่ข้างหลังเขาก็มีร้านแล้วนะ
ใช่ใช่ข้างหลังจอดรถฟรีอีกลานข้างหลังเนี่ยแต่ตากแดดข้างหลังจะเป็นลานกลางแจ้ง
อืม อ๋อ
ตรงนู้น นะจะไม่เหมือนลานข้างในนี้ในคอสโมนี้จะร่มๆหน่อยจอดฟรีตรงนี้
อืม
นี่เขามีตลาดนัดด้วย ขายของเยอะแยะเลย
ทำไมยี่ห้อบอดี้กลอฟต้องเป็นมือเนาะ
ฮะ ไปดูดิ
อ๋อ glove แปลว่าถุงมือ
เออ
อ๋อ body แล้วก็มือ <laughs>
นี่ big sale เห็นไหม ลดลดทั้งนั้นเลยนะ
อุ้ยนี่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเนี่ย
เสื้อสวยดูเสื้อเด็กแจ็คเก็ตสวยไหม
อืม
เห็นไหมดูกระดุมไอ้ยดูซิปเขาดิเขาซิปเขาเป็นรูปมือ
เออใช่
โอ้ซิปเขาเป็นรูปมือ
เป็นเหมือนแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
อุ้ย นี่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เขาบอ กว่า
big sale
สูงสุดได้ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ big sale
โอ้ลดเยอะมากลดเยอะมาก
นะใครที่ชื่นชอบ
เฮ้ยน่าสนใจมากๆอันนี้แต่ยังไม่เปิดอะอยากเข้าไปดูแต่ยังไม่เปิด
เนี่ย เขาเขาจะติดป้ายถาวรไว้เลยนะ
คือยังไงอะลดแน่นอน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลดลดใช่
แต่จะลดมากกว่านั้นก็แล้วแต่เป็นช่วงๆอ่า
อันนี้อะไรเนี่ย
ยี่ห้อดี
อันนี้ยี่ห้ออะไรอะ
เนี่ย
ไปขายแค่สองร้อยนึง
อันนี้อะไรดอส
เออ
อันนี้อันนี้อ่านไม่ถูกดอสอะไร
อ่าฮะ
อ๋อมันจะเป็นพวกพวกพวกอะไรนะเหมือนพวกอะไรนะ
ซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่เออนี่นี่นี่เด็กๆน่าจะชอบ นี่ไงถึงมีซูเปอร์แมนแล้วก็มีมนุษย์สายฟ้าเออมนุษย์
เออเนี่ย Wonder Woman เออ
แล้วก็มีซิมสันเออ
อ๋อเป็นช็อปซูเปอร์ฮีโร่
อ๋อเป็นเป็นช็อปซูเปอร์ฮีโร่เลยนี่ไงมี ไอ้นะไอ้พวกตลกอ่ะ
อือหือ นี่อะไรไม่รู้นี่
อันนี้อ๋อมิซูโน่กำลังปิดปรับปรุง
มิซูโน่
coming soon เขาบอกจะมาเร็วๆนี้
โหเยอะนะ ยาวไปเลยนะที่เนี้ย
ยาวมากอ่ะยาวมาก
นี่อ่าดีเทคลอน
แล้วห้องน้ำก็มีนะห้องน้ำห้องน้ำไง
เหรอ
ห้องน้ำก็มี
อ๋อนี่ดีเทคลอนอยู่นี่นี่มาเปิดที่นี่ด้วย
มีแคทลอนฮะ
เออดีแคทลอนนี่อุปกรณ์กีฬาไง
อ๋อรวมใช่ไหมอันนี้คือรวมทุก
ใช่ใช่หลายๆยี่ห้อ
รวมเป็นแบบ รวมหลายๆแบบ
เราเคยไปเดินดูที่บางนาเนาะ เนี่ยมีหลายอย่างเลย
อ๋อ แล้วเขาจะเป็นพวกแคมปิ้งด้วยเขาจะมีแคมปิ้ง
ใช่ เนี่ย
อันนี้สกูตเตอร์
อ๋อมีสกูตเตอร์ด้วย
เออ เขาจะเป็นเต็นท์อะพวกเต็นท์อะมีพวกเต็นท์
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
วอลลิก
มาเล็ก เขาบอกว่า อ๋ออันนี้เขารับผลิตและออกแบบเสื้อผ้า อ๋อหมายถึงว่าเราจะใช้แบรนด์ของเราเองก็ได้แล้วเขาจะรับผลิตให้เรา
อือฮึอ๋อเหรอ เออ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมีของหลายยี่ห้อนี่ไงของช้างของ
เดี๋ยวเนี่ยยูดีไซน์ อ๋อหมายถึงว่า
อ่าเป็นแบบสโมสรสโมสรอ่าใช่
แล้วแต่เราจะใส่สโมสรใช่ไหม เออเออเข้าท่าเนาะ
อ๋อเอ้ยก็รู้ไว้ก็ดีเนาะ
อืม
เผื่อว่าแบบใครสนใจจะเอามาติดแบรนด์ตัวเอง
ทำหลายยี่ห้อ พูม่านี่โอ้โหพูม่า
พูม่า
เนี่ยช็อปพูม่าฮะ แล้วก็เพียบ
พูม่าก็เยอะนะไม่มีกอล์ฟกอล์ฟ
นี่พูม่า ใช่กอล์ฟอันนี้พูม่ากอล์ฟไงเขาบอกว่ากอล์ฟ
ไม้ อ๋อไม้กอล์ฟอ๋อ
เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับกอล์ฟ เน้นเน้นกอล์ฟ
อ๋อเน้นกอล์ฟโดยเฉพาะเหรอ
ใช่นี่แต่ตอนเนี้ยรองเท้าอยู่นี่นี่พูม่าอันนี้พูม่าใหญ่ เมื่อกี้พูม่ากอล์ฟเนี่ย
อ๋อพูม่ากอล์ฟ
ทางนี้พูม่ากอล์ฟ แต่ตรงเนี้ยนี่พูม่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โหซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
นี่พูม่า outlet นะฮะตรงนี้ นี่นี่ นี่ตัวเอง สินค้าราคาเดียวนะพันเดียวมีที่ไหนพูม่าพันเดียว
ไหน
นี่
อ๋อพันเดียวเอง
นี่ทั้งหมดเลยนี่
อืม
นี่ดูดิ
อ๋อมีสตั๊ดด้วยมีมีอะไรนะฟุตซอลฟุตซอลอ๋อนี่ไงสตั๊ดสิ
เออเนี่ยพันเดียวเองทุกรุ่นเลย
อ๋อ
โอ้โห บุญนี้รถเยอะมาก
อันนี้อันนี้อันนี้มีห้าร้อยด้วย
ฮะ
ราคาเดียวห้าร้อย อันนี้ห้าร้อยถึงพันตรงนี้
ห้าร้อยถึงพัน
เออ
โอ้พูม่า
โอ้ยรองเท้าแตะนี่ก็สวย
พูม่านี่ดังนะเป็นรูปเสือเนี่ย เสือวิ่งเนี่ย
โอ้ยกระเป๋าสะพายอันนี้สวย นี่กระเป๋าสะพายอันนี้สวยไหมเออเออกระเป๋าสะพายสวยอ่ะ
พูม่าเนาะเออเนี่ยลายพูม่าสวยนะ
เออ เออเขาก็ทำของเยอะแบรนด์หลายอย่างเนาะ
อืม อันนี้ปิดปรับปรุง นี่พูม่านะ ยาวนู่นเลยนะนี่โหมีอีกนู่นอาดิดาสอยู่ทางนู้น
โอ้โหเดินเดินไกลมาก อันนี้อะไรอ่ะนี่เซเว่น
มีเซเว่นด้วยเซเว่นเอาท์เลท
เซเว่นเอาเลยเหรอ
<laughs>
เซเว่นก็ต้องเอาเลย
นี่เขามีตลาดนัดอยู่
นี่ก็เซล
อืม เออ
โอ้ยของเยอะเนาะ
นี่ก็มีอะไรสปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตแม็ก ขายอุปกรณ์กีฬานี่
นี่แบบลูกแบดลูกแบด
ลูกแบด เยอะเลย
โอ้นี่ไงโฟกัสอยากได้ลูกแบด
เออเนี่ยสปอร์ตแม็ก ขายเก็บอุปกรณ์กีฬาเนาะ
นี่ก็ อันนี้ อุปกรณ์กีฬามีน้ำมีขวดน้ำอะไรด้วย มีกันน้ำอีก
เฮ้ยดีขวดนี้สวยเว้ย
เป็นยังไงอ่ะเปิดปิดใช้มือใช้มือเดียว
ไม่ไม่มันมัน
เปิด
มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน ไปเหมือนที่จับอะ
อ๋อ
รับตามมือ นี่ตรงนี้อาดิดาส
นี่แดด โอ้ยนี่แดดใหญ่อ่ะ
เอออาดิดาสนี่ใหญ่นะ
เอ๊ะทำไมใหญ่จัง โหใหญ่มาก นี่เขาเขียน Outlet Store แบบ
ใช่
โอ้ใหญ่อ่ะ
ใหญ่นะเนี่ยใครเป็นแฟนอาดิดาสนะ
ใหญ่มาก
เยอะมากดูดิ สองสอง
ของเยอะของเยอะ
สี่พันอาดิดาสนะ
ใหญ่นะช็อปใหญ่มาก
นี่มี มี Minor Outlet ด้วย Minor Outlet เขาทำอะไรวะ
รวมหลายๆยี่ห้อของเครือไมเนอร์
อือฮึ
มีหลายๆแบรนด์อ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าที่เขานำเข้ามาใช่ป่ะ ก็เป็นตัวแทนใช่ป่ะ นี่เซลล์อะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้นี่ไงโฟกัสอยากได้กระเป๋านี้
ฮะ เออเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โฟกัสอยากได้กระเป๋าแบบนี้อ่ะที่มีที่ถือ
ดูดิ ลดต้องเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้
เอาดู
เฮ้ยมีเขียนว่าเหลือสี่ร้อยกว่าบาทก็มี
อืม โอ้เซลล์เยอะมาก
โอ้ Anello Anello จะเป็นกระเป๋าสะพายที่วัยรุ่นอ่ะเขาชอบใช้ที่มันจะมีที่จับแบบนี้
อือหือ
อ่าวัยรุ่นเขาจะชอบใช้กันเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะ จะมีถือหิ้วด้วยมีสะพายด้วย
อืม อืม
หัวหิ้วจะมีสองหูเออ
เออสวยเนาะ โหลดเยอะนะ
คือ ของแข็งแรงอ่ะเออ Anello
อเนโลอ เนโลนี่คือของต่างประเทศเลยใช่ปะ
ของต่างประเทศ
อ๋อนู่นไงเขาเป็นแบรนด์อเนโลเยอะแยะเลยนะ
อืม อืม
โหมาดูที่นี่ถูกมาก
นี่ไงนี่ไงกระเป๋าเป้เหลือเจ็ดร้อย
ไหน ปกติราคามันหลายตังค์อยู่นะ
เออก็คือถ้าคุณไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ลดแล้วไง
เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสี่พันกว่าบาทเลยนะ
สี่พันกว่าบาทใช่โอ้ยน่าสนใจอ่ะแต่ร้านยังไม่เปิดอ่ะ
เหลือเจ็ดร้อยเอง เหรอ อันนี้เหลือเจ็ดร้อยเอง
ใช่เจ็ดร้อย
จากสี่พันเลยนะ
อืม
เจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไง
ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเจ็ดร้อยคูณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คุณไก่เราย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดราคาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ใช่ป่ะ
ย้อนกลับไป ถ้าราคาเต็ม ราคาเต็มเจ็ดเออประมาณนั้นแหละ
เออใช่ไหมก็ถ้าเกิดสี่
ไม่ไม่ไม่
สี่เจ็ดเอ้ยหรือว่าเดี๋ยวนะไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สองพันกว่าบาท
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สองพัน ใช่
อ๋อ
ถ้าสองสองพันถ้าครึ่งหนึ่งก็พันหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบก็ประมาณเจ็ดร้อยนั่นแหละสองพันกว่าบาท โอ้ถือว่าลดเกินห้าสิบนะ
โอ้ ลดเกิน
แล้วข้างในเยอะแยะเลยนั่นน่ะลดลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์งั้นเลย
โอ้นั่นน่ะโอ้ยน่าไปดูแต่ยังไม่เปิดเสียใจด้วย
อืม เนี่ยตรงนี้ก็มาสุดไปสุดตรงนู้นไป เนี่ยหลายยี่ห้อเนาะอเนโล แรดดี้แรดลี่แรดลี่นี่ของลอนดอนเหรอ สปิริตก็มี
ฟรีใช่ไหม
แต่ตรงนี้เขาใหญ่นะเขายาวมาถึงนี่เลย โซนนี้ลดตั้งแต่สิบเปอร์เซ็นต์ super sale
โอ้หมดเลยเยอะแยะมาก
เนี่ยตรงนู้นยังมีอีกนะนี่สุดแล้ว
แล้วแล้วฝั่งนู้นมีไหม
ฮะ
ฝั่งข้างมีไหม
โหมีอีกเยอะเลย นู่นน่ะตรงนู้นมีอีกเยอะเลย
ฮะ อ๋อ ฝั่งนู้นก็มีอีกโห
เออเดินอ้อมไปใช่นี่นี่ตรงนี้ก็ยังมีอีกนี่
ยาวเลยอ่ะ เยอะมากอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อ under อะไรนะอ่านไม่ถูกเนี่ยยี่ห้อเนี่ยนะที่มันเป็น
เออ
U
เออ
คล้ายๆกับ U แล้วก็ A ความ
อามออะไรน่ะ
เอามอเอามอ <laughs> เอออ่านอ่านไม่ออกเลย
เออเดี๋ยวเดินข้ามไปดูทางนู้นไป โอ้เนี่ยเยอะนะ ถือว่าถ้าเกิดมาที่นี่มาช้อปปิ้งได้เลยนะอยากได้แบรนด์ไหน
ก็คือมาเดินดูก่อนมาเดินดูก่อนว่าแบรนด์ไหนที่ตัวเองชอบไงเออแล้วค่อยซื้อเพราะว่ามันลดหมดเลยไง
เออ
หมายถึงว่ามันลดทุกยี่ห้อถ้าซื้อทุกอย่างก็คงไม่ไหวอ่ะ <laughs> แล้วก็เดินดูก่อน
ดีนะประหยัดตังค์ดีนะ
นะ ก็ลดไปเยอะอ่ะ
นะ ก็ลดไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ซื้อได้สองใบอ่ะ
ก็แทนที่จะซื้อราคาเต็ม
เออได้ใบเดียวใช่ไหม
เออได้ใบเดียว อันนี้เขาขายอะไรอ่ะเฮ้ยกระเป๋าสาน
เป๋า
ไอ้ตลาดเขาเปิดถึงกี่โมงนะตลาดนะ
ก็เปิดถึงเย็นน่ะ นี่เรามาช่วยเขาเปิดตลาดเลยเนี่ย นี่เขาบอกว่า Outlet Square ใช่ไหมแถวนี้ย่านนี้คือ
อ๋อ
Outlet Square เลยล่ะ
เอาเลทสแควร์
คือคือแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไป Outlet แต่ละที่มันได้แค่แบรนด์เดียวใช่ไหม
มันจะได้แบรนด์เดียว
แต่ถ้ามาที่เนี่ย
ก็คือรวมหลายยี่ห้อ
ได้ได้ทุกทุกยี่ห้อเลย เป็น Outlet Square เขาเรียกว่ารวมร้านที่เป็น Outlet ทั้งหมด
ใช่เออ โอเคเลย
นี่ลองไปดูฝั่งนู้น โหนี่มีรองเท้ามือสอง นี่ก็จะมีตลาดด้วย
นี่ก็จะเป็นตลาดนัดนะทุกทุก ทุกเสาร์เสาร์อาทิตย์ปลายเดือน
ปลายเดือนกับต้นเดือน
และเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนค่ะ
คือดักดักเงินเดือนไว้เลย
ฮะ
ดักเงินเดือนเงินเดือนออกไว้สองอาทิตย์เลย ปลายเดือนต้นเดือน
แล้วกัน
อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง นี่อันนี้ฝั่งห้าง คอสโมนะ
นี่จะเป็น
เนี่ยที่เราเดินมาเมื่อกี้คือฝั่งนู้น อันนี้จะเป็น
เนี่ยดูยาวๆนี่ถ่ายยาว
นู่นน่ะยาวจากนู่นนะ
ๆยาวตรงนู้นเนี่ยเอาเลทก็ยาวตรงนู้น
ใช่เนอะยาวไปถึงนู่นอ่ะหลังคาที่เห็นเลย จอดรถสะดวกนะที่นี่เดี๋ยวนี้ทำที่จอดรถดีมาก นี่ฮะอันนี้ก็เป็น
อำนวยความสะดวกเนาะ
อีกฝั่ง นี่ฝั่งนี้ก็จะมี มีแบงค์มีอะไรเยอะแยะเลยนะ
อันนี้จะมีธนาคารด้วย
มีเอาท์เลทด้วยเนี่ย Under Armour อะไรเนี่ย อาร์มอาร์ม
เอออามอ
อาร์มอ
อามอ <laughs> อ่านไม่ถูก
นะ นี่ก็มีตลาดนัดด้วยนะตรงนี้ตั้งขาย เอฟ บี ที Outlet ก็มี นี่ ฟุตบอลไทย
ฟุตบอลไทย
นี่นี่อ๋อนี่ยี่ห้อนี้ไง
อ๋อ
ยี่ห้ออะไรเนี่ยที่เป็นเป็นตัว U กับตัว N เนี่ย
ตัวยูกับตัวอะไรเนี่ยเนาะอ๋อนี่ไงป้าแล้ว
เออเห็นเขาใส่เยอะ
Under Armour Armour Armour
เออ
Under Armour
ใช่ไหม
เนี่ยภาษาไทยเขาเขียนว่า Under Armour
เออ นี่ไง มีด้วยนะยี่ห้อนี้นะ
อ๋อ
เห็นคนใส่กันเยอะ
ใช่
เรานึกว่าตัว H นะฮาร่าอะไรเงี้ย
เออใช่เราจะนึกว่าตัว H
เนี่ย อาร์ อี วี Outlet
Under Armour
ใหญ่นะ ยาวเลย
เปิดสิบโมงเหมือนกัน
ใช่นี่มี เอฟ บี ที Outlet ตรงนี้
อันนี้ของ เอฟ จี ที เสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดสิบโมง
แล้ววันธรรมดาล่ะ
นี่อะไรอ่ะอันนี้มันของอันนี้ของปีสองพันสิบเก้าแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เออแข่งขัน
<laughs>
นี่ไม่ยังไม่ได้ป้ายออก เอฟ บี ที ตรงนี้ก็จะมีแบงค์ทั่วนะ เมื่อกี้กสิกรไทย ไทยพาณิชย์มีทั่วเลย
นี่ออมสิน
อันนี้ออมสินก็มีกรุงไทยก็มีโอ้เรียกได้ว่าถ้าเกิดมาช้อปปิ้งเนี่ยเงินหมดกดตังค์ได้เลย
ใช่ ก็คือมาที่เมืองทองธานีนะ
เดี๋ยวนี้เจริญนะ
ครบเลยครบครบ
เดี๋ยวนี้เจริญมากเนาะ แต่ก่อนแบบไม่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ดูโหอะไรนะโน่นตรงนี้ก็มี ที เอ็ม บี นะฮะ มีร้านอาหารข้างในด้วยนะ เรียกได้ว่าโอ้โหมาอยู่ที่นี่อยู่ได้ทั้งวันเลยนะ จอดรถก็ไม่แพง
มีทั้งของกินของใช้อะเนาะ
สบายเลย อืม
อุปโภคบริโภคมีหมด
มีวัตสันด้วย นี่ แหล่งเหมือนกับแหล่งช้อปปิ้งเลยนะ แหล่งช้อปปิ้งมาโหรองเท้าสวย
เออ
โหรองเท้านี่สวยนะ โอ้ เออสวยทั้งนั้นเลย
อ๋อมันเป็นรองเท้า เป็นรองเท้านำเข้า
อ่าไปเนี่ย ตรงเนี้ยทางเข้าคอสโมเข้าทาง
นี่อะไรอ่ะ
จริงๆเข้าทางนู้นก็ได้โอ้โหตู้เอทีเอ็มเพียบเลย
งงงงหลาย
จริงๆเข้าทางนู้นก็ได้
หลายฝั่งงง
เข้าเข้าทางเมื่อกี้ที่เราเดินหรือจะเข้าทางนี้ก็ได้ ได้หมด ไป โอ้นี่ตู้ เอ ที เอ็ม
โอ้ มีทุกทุกยี่ห้อเลยครับ
เป็นไง มีทุกยี่ห้อครับ แบงค์ใหญ่ๆนะ มีหมด อ่ะไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในละ